สวัสดีครับ กับวันนี้บ่อทิพย์มงคล แมทแมทอะไรนะทั้งจอ
แมนปลา ปลาห้าร้อยโลครับ
โอ้ไซส์ไหนวะ
ปลาไซส์สามถึงหกครับพี่
โอ้โหเท่ไซส์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เอาแล้ววันนี้กับอากาศ หนาว
โคตรเย็น
<laughs> ใจเสียแล้ววันนี้อากาศเย็นมาแบบอื้อหือ เพิ่งมาจะไม่รู้ปลาจะแบบช็อกนอนนิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นดูกันครับ วันนี้มีคนมีเหยื่อมีเหยื่อเขาเรียกมีเหยื่อ ให้เอากล้องติดหน้าอกอีกแล้วนู่นจานเอจานจานเอมาด้วย เดี๋ยวเอากล้องติดหน้าอกจานเอครับ
วันไหนกล้องติดเอาจารย์เอ๋เมื่อไหร่ปลากินดี
เออกล้องมันชอบจานเอผมรู้
ชอบผมพี่ปลา
<laughs> ไม่ไม่รวยก็หล่นอ่ะ
สองอย่าง
<laughs> ค่าเสียหายวันนี้เท่าไหร่พี่เอ๋
คนละยี่สิบ
คนละยี่สิบปลาห้าร้อย ไซส์ใหญ่ด้วยพี่ ตึงมือเลยวันเนี้ยแต่
สักปากหนึ่ง
สักปักหนึ่งเนี่ย
สักปากหนึ่งจะมีพวก
แล้วก็อีกคนนึงเบี้ยวด้วย
โอ้
เดี๋ยวเขาพี่หนุ่มมาฝากเขาบอกอยู่
บอกอยู่เดี๋ยวเขาส่งเคอรี่มา
มีกาแฟไว้ให้บริการ ก็แจ่ม เจ๊เดินมาแล้วเตรียมเปิดแล้วครับใกล้แปดโมงแล้วครับ ห่อมาเงินแต่ตีห้า เดี๋ยวเราจะยืนด้านหลังครับ เตรียมตัวแล้วครับ เริ่มแล้วครับต้องวีดังแล้วไปแล้ว โอ้โหใครจะวัดเดี๋ยวคอยดูครับใครจะวัด ใกล้ฝั่งเลยตรงเนี้ย อุ้ยพี่เอ๋ขาดเหรอ
นี่ไงอยู่ละ ใหญ่เว้ย ได้อยู่
โอ้โหในคอ มาแล้วนี่ปลาใหม่ตัวใหญ่เลย สวยเลยครับ อืม โอ้โหดูกดครับดูกด โอ้โห โอ้โหนะเดี๋ยวผมเอาสวิงให้ นะเยอะไปเยอะไปโอเคเต็มคำ เดี๋ยว โอเค โอ้สุดยอด วิ่งไงจะวิ่งเดี๋ยวเราเดินตามไปดู ตรงนี้กินดีเลยครับ หุ้นขึ้นเราไปดูหุ้นขึ้นกัน หุ้นขึ้นครับตรงนี้ งามเงาโอ้โหไซส์ เอาคุณเอาบันไดมาทำอะไร
หลังนะหลัง
โทษนะครับหลัง หลังเก็บเก็บเหยื่อตัวครับ เออเอาบันไดมาทำอะไร
รบกวนหน่อย เบ็ดไม่ดีครับวันนี้
พา เดี๋ยว เดี๋ยวดูมันดูมันทำ ดูมันทำ โถ่เอ้ยตีตรงนี้เขาให้นั่งตี ให้ยืนตีติดหมด
นั่งตี
ไม่เคยตีตรงนี้สิเองอ่ะเดินแต่รอบบ่อ ใสสวยๆ เขารหัสนะฮะตอนนี้รหัสมาสองตัวติดเลยเดินผ่านผมไปตัวนี้ปล่อยผ่านไม่ได้โอ้โหแน่นอนเหยื่ออะไรฮะเนี่ยนะ
เอ่อทำเองครับ
ทำเองโอ้โห
เหลาเองฮะ
เอาละครับ ตอนนี้หุ้นขึ้นอยู่ตรงรหัสครับ คนจะแบบ ช่วงนี้กัดตรงนี้ดี ใครมาออกกันอยู่ตรงรหัสแล้วครับ
ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายยาวนะ
สายตัวนะครับ ครับ หวิงอยู่นู่นครับหวิงอยู่นู่นโอ้โหกัดตัวนี้จริงจังเลยอะ ยายเหยื่อนะเขาเหลาเองใช่ไหม เหยื่อนะเขาเหลาเองนี่เดี๋ยวจะดูโอ้ย ขึ้นครับคุณขึ้น ติดติดติดกันเลยหลายตัวครับ วันนี้ปลาจะไซส์ใหญ่หน่อยครับ โอ้โห เต็มคอ โอ้โหเสียจานเอี่ยวใช่ไหม ใช้ใช้ตัวเดียวกับทริปที่แล้ว
คนละตัว
คนละตัวโอ้โห เคาะมาเต็มเต็มครับ รออีกแล้วสอง สองแล้ว เขาว่าโจโดนตัวแรกแล้วต้องตามไปดูหน่อยครับ <laughs> แหมวันนี้โดนตัวแรกเร็วทริปที่แล้วโดนตัวแรกบ่ายสามโมง แหมตามไปดูหน่อยปลามันอยู่ไหน ครับผมว่าแมททริปมงคลปลาครึ่งตันห้าร้อยโล เฮ้ยนี่มาครับ เฮ้ยมันเดินยิ้มมาเลยเว้ย <laughs> แหมว่าจะโดนตัวแรกเดี๋ยวมาลิ้นดิ้นตกน้ำแล้วมึงโอ้โหโดนแล้ว
ไม่เชื่อตัวนี้ไม่เชื่อ
โอ้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวเนี้ยตัวรอดตัวเนี้ยรอด
อันแน่ มันเลื้อยมาแล้วมันเจอแล้วตัวนี้ตัวนี้ กี่ร่อนอะไรสามสามชิ้น
ห้าสิบบาทเอง
ห้าสิบบาท ไปใช้ไปแพงๆไงโอ้
ของแพงไม่ไม่เด็ด
โอ้ ครับผมวันนี้อยู่แค่แป๊บเดียวครับปล่อยจานเอ๋ลุยต่อ
ครับ รอดแห้วครับ
อันนี้เลย <laughs> อันนี้แค่สิบโมงครับระยะอีกยาวไกลเดี๋ยวมา ใหม่ครับกับ เม็ดทิปครึ่งปลาครึ่งตันทิปมงคล เยอะ อันนี้ ประมาณนี้ครับ นี่คนละขวด ครัวโอเค วันนี้เรามาอยู่ในงานครับ หาบูธเราไซ โอ้ย Sport Fishing Sport Fishing นะครับ วันสุดท้าย โอ้เต็มเลยอุปกรณ์จะเยอะๆหน่อยครับ ส่วนน้าปุ้ยยืนหล่ออยู่นู่นสังเกตได้ อุปกรณ์เบิ่มๆครับ อื้อหือ มาแล้วมาแล้ว ตอกจิกยังรอ เนี่ยเจอคนหล่อแล้ว สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานานยัง
มาแป๊บเดียวเลยอยู่กับเบสนั่นแน่
อ๋อเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยนั่งทำไรเนี่ยเออนั่นหนึ่งก็มาครับ อบอุ่นครับอบอุ่นครอบครัวแซ่เอ๋ย งามงามสวัสดีครับ
โน้
สวัสดีครับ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 
ออกไปโม้แล้วแถว